คันแรกของ BENZ NK นะครับ กับ CLA 45 S 4MATIC Plus คันนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆแน่ครับ รถใหม่ป้ายแดง 4,990,000 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 2,990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จุดสูงสุดของรุ่น CLA คันนี้นะครับ และหลังคาด้านบนยังมาพร้อมกับตัว Panoramic Glass Roof ตัวนี้ก็เป็นเบรกแบบ 1 pot ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ออปชันนี้จะมีพิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ Racing car มากๆนะครับ มีช่องเจาะรูนะครับระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีระบบ Sport Exhaust ของตัว AMG ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ข้างในสุดสปอร์ตด้วยตัวเบาะแบบ Bucket Seat นะครับแบบทรงรถแข่งนะครับ นั่งนี่กระชับมากๆนะครับ เดิน seat ได้สี Sun Yellow เดียวกับตัวรถด้านนอกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory ด้วยนะครับ นั่งสบายนะครับ ไม่อึดอัดด้วยนะครับ ปรับการตั้งค่าต่างๆนะครับ มีจอ LCD เล็กๆตรงพวงมาลัยด้วยเช่นเดียวกัน มีออปชั่นกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้มากกว่าตัว CLA 35 Dynamic Select ปรับโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีระบบตัว Race ขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับรถแข่งนะครับในสนาม tracking นั่นเองนะครับจัดราคาพิเศษเลยครับ2,990,000 บาท สนใจรถคันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ